ก็มากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ ร้าน แซ่บแหกโค้งครับบ้านหนองบ่อครับในอำเภอยางตลาดครับ <coughs> ติดติดถนนนะครับ ในอำเภอยางตลาด บรรยากาศหน้าร้าน เปิดมาโดนไปเห็นเปิดมาอันนี้
ประมาณสองสามเดือนเนี่ยจ้ะ
อ๋อครับอ๋อ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ว่ามีไก่มีมีไก่มีอันนั้นบ่มีไก่มีเนื้อบ่หรือมีหมูไก่ก็
ไก่กับหมูจ้ะ
มีไก่ก็หมูเนาะครับอ๋อ ผมเอาเส้นเล็กเส้นไอ้ผมเอาเส้นหมี่นะครับหมี่ขาว อันนี้ก็มี ร้านต่อขนตาทำเล็บด้วยฮะ ร้านผู้ใดเปิดครับเป็นร้านเฮ็ด พวกขนตาเฮ็ดเล็บ ร้านของของของน้องเองบ่
แม่นค่ะ
โอ้เปิดทั้งร้านก๋วยเตี๋ยวนำ
ค่ะ
อ่าเบิ่งไก่มาตีนไก่ครับ อันนี้เน้นตีนไก่เนาะมันโค้งกันบ่ อืม
เป็นน่องกับตีนจ้ะปีก
โอ้น้องก็ตีน
เลือด
ตอนนั้นเคยมากินนะเพียลอง <laughs> ก็ถ่ายลง YouTube ลองจะกินเบิ่งไงว่ารสชาติมันเป็นจังไดนะครับผมแบบ <laughs> ครับ
ลองเบิ่งค่ะ
อืม เอาผมตั้งเลยครับ
ที่นั่งแต่ละ
ไอ้ต้องตั้งตั้งพุ่นก็ได้ครับพุ่นพุ่นพุ่นครับตัวตั้ง ครับก๋วยเตี๋ยวไก่ใส่น่องไก่พร้อมนะ ตอนนั้นเคยมากินร้านเป็นยังเทียครับลองมากินมันสิแซ่บบ่ <laughs> มาแล้วปรุงเครื่องครับปรุงเครื่องมา ปรุงเครื่อง นี่ ซิมน้ำมึงก่อน ครับตอนแรกว่าท่านกล้าซิมก่อนนะครับยามนั้นแต่เบิ่งลองรสชาติมันกันเป็นจังได ก่อนจะปรุงน้ำปลาใส่ ซิมเบิ่งน้ำก่อนครับ อ๋อน่องไก่ครับพี่ ยอดเลย อือหือ ใช้ได้ครับ แต่ก็ออก
โอ้ยนอนแต่เว้นๆ
ออกรสหวานๆนิด
ไป
ใส่น้ำปลาน้ำส้มสายชู
เรียงไว้มัน เมืองนอนมันก็ตื่นมาแล้ว
นี่ครับตีนไก่ นี่มันสั่งเส้นหมี่ นี่ตีนไก่ ครับ
เดี๋ยว
โอ้อ่อนดีขนาดครับตีนไก่โคตรอ่อนเลย ต้มเปื่อยดีครับผม
ใช่
อืม
สอง
ผมมาลองครับผม
ตัวหนึ่งบ่ตายตัวหนึ่งตาย อันเพิ่นเพิ่นน่ะว่าเพิ่นห้องร้อยอันตัวละห้าสิบบาทนี้ อันตัวหนึ่งโลตัวหนึ่งอัน หก มันเองมันเหมือนแต่มันเอง
ซื้อกินได้หลายร้านครับเนี่ย
โอโลสามโลสี่ ห้าร้อย อืมแล้วมันร้อยหนึ่ง
เลือดไก่ อ่าน่องเลย <coughs> น่องไง ละลายในปากเดี๋ยว ปวดอ่อนเลย น่องไก่ นี่ไม่ต่ำหุ้งขายความนะครับ อืม อืม อ่อนแบบละลายในปากเลย น่องไก่